สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม วันที่ 2 มิถุนายน 67 ค่ะ ตามต่อเลยนะคะท่านผู้ชม ปล่อยต่องวดเลยค่ะ ปู่สมชายค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ เลขปู่เนาะค่ะ นานๆ ที่จะกอดข้อกันลงล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ถือว่าเลขปู่ก็ยังบ่หลุดเนาะค่ะ แต่ว่ามันไปหลุดบนเนาะค่ะ เพราะว่านำเชียร์กับ FC นี่มองไว้ที่บนอยู่ค่ะ 4 กับ 2 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถือว่าพลาดบนเนาะค่ะ ไปเข้าล่างค่ะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่ นำเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่ส่งแนวทางให้นำเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ ก็ติดไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม เลขเด่นค่ะ เดี๋ยวนำเชียร์จะพาประกบแนวทางอีกค่ะ ให้มันได้หน่อยคู่ลงค่ะท่านผู้ชม ปู่กราบนมัสการค่ะ
จ้า เจริญพรลูกหลาน เจริญพร
ค่ะ เป็นจังไหนคะปู่ เลขเฮาคือไปลงล่างค่ะ
โอ้ย ว่าจะเอาเงินล้านแท้ๆ ไหมลูกหลาน
โอ้ ค่ะปู่
คันออก 52 ล่างนี่ก็ได้เป็นล้านไปแล้วลูก
52 เนาะปู่ ล่างค่ะ
โอ้ย มัก 52 แฮงคน ค่ะ เอาไหม เอาไหมลูกหลาน
เอาไหมค่ะปู่ วันพระไม่มีวันเดียว
เออ จ้า
ค่ะ เอาปู่ งวดนี้เฮาเด่นมาตัวใดค่ะปู่
6 กับ 3 ได้ลูกหลานเด้อ
6 กับ 3 ค่ะท่านผู้ชม
เออ
ค่ะปู่ 6 กับ 3 บนล่างค่ะ
จ้า
บนล่างค่ะ
เออ
ประกบค่ะปู่บัดนี้
ประกบ เอา 65 เด้อลูกเด้อ
65
แล้วก็ 16
16
37
37
53
53
เออ เอาแค่นี้ก็พอลูกหลานเอ้ย ถืกแต่แท้งวดนี้ถืกแท้
ค่ะ อัน 53 นี่นะคะท่านผู้ชม
จ้า
สี่คู่มักตัวไหนแฮงค่ะปู่
มัก 6 นะลูก มัก 16 นะลูกหลาน
ปู่มักหลัก 6 ค่ะท่านผู้ชม
เออ หลัก 6 ก็งวดไหนออกที่ได้ลูกหลานงวด
หลัก 6 ค่ะ
เอาลองจับสามตัวมันได้ลูกหลานเด้อ
เอาลองค่ะปู่
เอา 861 ลูกหลาน
861
แล้วก็ 816
816
537 ลูกหลาน
537
เออ เอาแค่นี้ก็พอลูกหลาน ถึงขนาดนี้ถ้ามันออกถึงก็รวยเลยลูกหลานแค่นี้
โอ้ สาธุค่ะปู่ 537 ค่ะ
จ้าลูกหลานจ้า มักอยู่มันเนี่ย มักอยู่ลูกหลาน
มักอยู่ค่ะปู่ มัก 537 นำปู่อยู่ค่ะ
เออ ฝนตกบ่บ้านเฮาอ่ะ
อัน ครึ้มมาบัดใดก็บ่ตกแม่ปู่
เออคือกันคือกันลูกครึ้มครึ้ม
ค่ะ
ครึ้มมื้อเช้านี่ออกหลวงปู่บิณฑบาตเช้าเนาะตี 5 เกิงบิณฑบาต
อืม
ลูกศิษย์หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อฝนตกเลยมันไม่เปื่อยหรอกนะไปบอกกัน
โอ้ค่ะ
คนไทย
โอ้ค่ะปู่
คนไทยเนาะลูกศิษย์คนไทย
ค่ะ
เออจ้าจ้า
อันเป็นจังไดค่ะปู่อันเซาเก็บจักหน่อยไปค่ะ
โอ้ยกินยาแล้วป้องฉันเองแล้วก็กินยาแล้วกินยาทีละ5 เม็ดพุทธะโอ้ยไปหาหมอจ้ะ
ค่ะปู่ให้ช่วงเซาเร็วๆเด้อค่ะปู่
หลวงปู่ไปหาหมอไกลลูกหลานลูก
เอาปู่
สบายดีเนาะลูกเนาะ
สบายดีค่ะปู่
เออเอาดีใจน้ำดีใจน้ำบอกเลยจ้ะโอ้ย
6 กับ 3
บ้านนี่เบิ่งโอ้ยบ้านมางามแต่ลูกหลาน
อ๋อค่ะปู่
โอ้ลูกหลานเนี่ยมันความสะอาดเนี่ยเนาะทางบ้านสะอาดสะอาดดีลูกเบิ่งเบิ่งคลิปเลยนะ
ค่ะโอ้กราบขอบพระคุณปู่เด้อค่ะ
จ้า
อันปู่เลขวิ่งเฮานี่ หัวก็ไปลงลางเนาะปู่เนาะ
ใช่
หัวก็กอดกันลงลางค่ะปู่
เอ้ยโอ้ยแล้วก็ว่ามันอยู่กันมันเคยกอดกันมาทุกปีเลยลูกหลาน
ค่ะ
โอ้มาเป็นหนึ่งนี่พวกมันก็ที่กอดมา
อืมนานๆที่เนาะปู่เนาะ
สองแหงหลายอ่ะ552ตัวละหลายบาทเลยลูก
552ปู่
สองลางบน52ลางบนที่นักกันเล่นสองตัวละนักกิน
น้ำเชี่ยวนะปู่อัน592นั่นปู่ค่ะ
เออ
592โอ้ยแต้มเดียวเนาะค่ะปู่อันปู่ถ้าใกล้มือจังไดคันได้ตัวเด็ดๆสะกิดมาบอกน้ำเชียร์ได้เด้อปู่
ลูกหลานเดี๋ยวได้เด็ดลูกปู่ที่โทรไปหาเด้อ
ได้ได้ได้ค่ะปู่
บ่ลืมหรอกบ่ลืมหรอกลูกหลานบ่ลืมหรอกติดตามตลอดอยู่ลูกหลานบอก
ค่ะ น้ำเชียร์ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่เด้อปู่
จ้าลูกหลานจ้าขอให้ลูกหลานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลูกไปเก็บเจ็บจะได้เบียดเบียนนะลูกเด้อ
ค่ะสาธุปู่ก็คือกันสมพรปากอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะปู่
จ้าจ้าลูกหลานจ้าจ้า
กราบนมัสการค่ะ
จ้า
เอียงเก่ามาเชียร์เนี่ย
พอเจริญศิลป์เพิ่นเขียนเลขไทยไว้ให้น้ำเชีย
เก่ามาเชียร์เป็นผู้เขียนไว้ค่ะ
โอ้เลขลาง
ค่ะ
เพิ่นให้วิ่งสอง
วิ่ง2 2 4 2 5 2 7และ26เบิ่งดูค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยคันย่ามลงเว้าก็พออยู่ดีว่ามันบ่เข้าบัดย่ามมันอันเฮาบ่ลงเข้าดีดี
เสียดายเนาะ
เดี๋ยวงวดนี้น้ำเชี่ยจะไปเอาน้ำพออีกค่ะ เอาค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมมาต่อกันของปูค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมไปล่างเนาะโอหันเนาะ
ครับ
ค่ะ ไปล่างค่ะ2 กับ 4ปูโมโหมากเลยเพิ่นว่า
ครับ
แต่สามโตวไปเพิ่นแม่เก่ามาเชียร์สามโตวปูอีหยังเนาะ952 952ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ปู่ให้6กับ3เด้อค่ะท่านผู้ชม 6กับ3ค่ะ นี่กอดกันมากค่ะ พี่น้องจดไว้เด้อค่ะสองตัวนี้จดไว้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเดินดีค่ะแล้ววันนี้สิมีการบ้านอีกค่ะว่าจะเอามาประกบกันให้ FC ค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาวันนี้ปู่งวดนี้ปู่มาแปลกเด้อค่ะ ปู่มาแปลกโอ้เพิ่นว่าใส่52หลายค่ะขวดน้ำเชี่ยเอ้ยค่ะ วิ่งบนล่าง6กับ3ค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยเฮ็ดสถิติปู่เพราะว่าปู่เดินบนดีเนาะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดบนค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ6กับ3เน้น6ค่ะสองตัวบนล่างปู่เพิ่นให้65 16 37 53สามตัวบนค่ะสามตัวบนนะคะท่านผู้ชม861 816ค่ะ และ537ค่ะท่านผู้ชม อันนี้งามอยู่ดีกับมาเชียร์
ครับ
งามอยู่นี่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งเลขออกแน่ค่ะ นี่บอกกับมาเชียร์
395
16กุมภา
ครับ
พี่มาอีก
593
โอ้ อันนี้อีกกับมาเชียร์
063
อีหยังนี่
603
โอ้ ค่ะ
งวดนี้ก็เบิ่งของเก่านี่นะครับพี่น้อง
สามมาจากงวดแล้วปีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้ากับ43เนาะก็มาเชียร์เนาะ
ครับ
ห้างวดแล้วค่ะท่านผู้ชมสามเดินดีมากเลยค่ะห้ากับเก้าก็เดินดี
มักจะมานำกัน
เนาะนี่ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยนะค่ะ แคปหน้าจอพรุ่งนี้มาเบิงผู้ใหญ่ใจดีจากสุราษฎร์เนาะก็มาเชียร์
ครับผม
ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดี เม็ดเดียวบนค่ะให้แต่บนคู่เดียวค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีไข่อาจารย์ต่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เลยนะค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะ มาแปลกค่ะท่านผู้ชมสามตัวค่ะสามตัวต้องล่อหลักร้อยก่อนนะค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยล่อของแม่ FC กับของอาจารย์ชายแดนนะคะหลักร้อย อาจารย์ชายแดนหลักร้อยเพิ่นนี่สิมีสองตัว ของน้ำเชี่ยจะมีสามตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าชนกันตัวใดมาตัวนั้นค่ะ ชนกันตัวไหนมาตัวนั้นค่ะสองงวดแล้วเด้อค่ะ อาจารย์ชายแดนเพิ่นกะ690งวดว่าหันก็เป็นห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้าหาน้ำเชี่ยกับเข้าหาค่ะหลักร้อยกะสองสำนักนี่ค่อนข้างจะ เดินดีอยู่ค่ะ สองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่งเดินสองงวดค่ะ สองงวดแล้ว หลักร้อยมีสองตัวหรือว่าสามตัวนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ของปู่เพิ่นกะได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม สถิติปู่กะลงล่างกะบ่ค่อยหลายเนาะค่ะ ส่วนมากจะอยู่แต่บนค่ะ น้ำเชียร์ได้ตัวเด่นมาแล้วก็จะพา FC ประกบเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้ประกบว่าสำนักใดที่เพิ่นประกบกันแล้วเข้าวิน สังเกตเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม มันมีสี่คู่ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ปู่กับเก้ามาเชียร์เท่านั้นค่ะ ที่น่าจะได้หกเจ็ดคู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าหันเพิ่นก็เข้า 42 เนาะค่ะ เพราะว่าปู่สมชายเพิ่นจะเป็นเลขเด่นบนล่าง แต่ว่ามันเดินบนดี น้ำเชียร์ก็เลยเฮ็ดเป็นสถิติบนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ พรุ่งนี้มีทีเด็ดค่ะท่านผู้ชม พรุ่งนี้มีทีเด็ด ผู้ใหญ่จากทางใต้หรือว่าจากสุราษฎร์ค่ะ บน สายบนอย่างเดียว ผู้ใหญ่คู่เดียวค่ะท่านผู้ชม ผู้ใหญ่คือจั่งอาจารย์ต่อยเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นผู้ใหญ่คืออาจารย์ต่อยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเลขบนเพิ่นเดินดี เพิ่นจะประกบคู่แค่คู่เดียวเท่านั้นค่ะ อาจารย์มาจากสุราษฎร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ คล้ายๆอาจารย์ต่อยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นใจดี เพิ่นเลยโทรมาบอกน้ำเชียร์คู่เดียว มาเบิ่งกันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชม มีเสียงสัมภาษณ์พร้อม สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสู่สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม โชคดีทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณ FC ที่เพิ่นคอยกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ รักษาสุขภาพเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์ค่ะ โอ้ กับเก้ามาเชียร์ยังบ่ทันเซาอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ